ในตอนที่รัก ในตอนที่เรา อันนี้ไม่ใช่แค่แค่เรื่องของผมนะครับ แต่ผมคิดว่าเป็นทุกๆคน ในเวลาที่เราได้มีโอกาสจับมือกัน ได้ยืนอยู่ข้างๆกัน ได้เป็นคู่รักกัน ทำให้ดีที่สุด
ตอนนี้อยากบอกอะไร
เข้าใจกันให้ได้มากที่สุด
อืม
วันนี้มัน มันเลยขั้นนั้นมาแล้ว ในการที่จะกลับไป
อืม
กลับไปตอนเนี้ย กลับไปตอนนี้คงยังกลับไปไม่ได้
เอออยากฝากบอกอะไรโมฝากอะไรกับแตงโมบ้างคะสุดท้ายเลย
ให้นึกถึงคนที่รักเขา ครับ ให้นึกถึง คุณพ่อเขา ให้นึกถึง แฟนๆ ให้นึกถึงเพื่อน ให้นึกถึงตัวเอง
อืม
ให้ ให้รัก คนกลุ่มนี้ให้มากๆนะครับ เราอยู่ตรงนี้เรามีหน้าที่ ที่จะทำให้คนมีความสุข มันคืองาน มันคือหน้าที่ของเรา ทำมันให้ ให้เต็มที่
ขอบคุณค่ะ